สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด โตโน่-ณิชาคู่รักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมร่วมงานเดินวิ่งโอลิมปิกเดย์ 2022 หนองคาย เรียกว่าเป็นไอดอลของคนรักสิ่งแวดล้อมสำหรับคู่รักนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์และดาราสาวณิชาณัฐณิชาดังวัฒนาวนิชที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหนึ่งในกิจกรรมสำคัญของงานเดินวิ่งโอลิมปิกเดย์ 2022 ที่จัดขึ้นโดยคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเมื่อวันที่ 30 เมษายน ณ จังหวัดหนองคายบรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความม่วนซื่นและเพิ่มสีสันให้เหล่านักวิ่งรวมถึงประชาชนชาวหนองคายให้ได้รับความสุขกันทั่วหน้ากับกิจกรรมวิ่งเก็บขยะริมโขงของทั้งคู่โดยฝ่ายสาวณัฐนิชาได้เผยความรู้สึกสุดสวีทที่ได้ร่วมกิจกรรมรักโลกร่วมกับแฟนหนุ่มโตโน่ให้ฟังว่าณิชาเห็นพี่โน่ทำกิจกรรมอนุรักษ์และดูแลสิ่งแวดล้อมมาตลอดเลยคิดเสมอว่าถ้าณิชามีเวลาหรือมีโอกาสก็อยากจะไปช่วยพี่โน่บ้างทุกวันนี้อยากให้เราหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมให้มากๆเพราะมันใกล้ตัวเรามากขึ้นทั้งเรื่องมลพิษฝุ่น PM ขยะไหนจะน้ำท่วมที่ส่งผลกระทบกับเราอย่างมากครั้งนี้เราทั้งคู่โชคดีได้รับโอกาสจากคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยให้เข้าร่วมทำกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกับพี่โน่ที่จังหวัดหนองคายในงานเดินวิ่งโอลิมปิกเดย์ 2022 รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาทำกิจกรรมนี้ได้ทั้งเรื่องการออกกำลังกายและร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมไปด้วยกับการเดินวิ่ง 5 กิโลเมตรและช่วยกันเก็บขยะร่วมกับเพื่อนนักวิ่งท่านอื่นๆตลอดเส้นทางวิ่งริมแม่น้ำโขงซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามมากและหลังจากจบกิจกรรมที่หนองคายณิชาและพี่โน่ก็จะเดินทางไปร่วมกิจกรรมอีก2จังหวัดคือจังหวัดพะเยาและชลบุรีเราอยากชวนทุกคนไปวิ่งและไปทำกิจกรรมด้วยกันกับพวกเราอีกแล้วพบกันนะคะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ